เชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดโครงการเยาวชนอาสาต้านภัยยาเสพติดต่อไปค่ะ
บุคลากรทางการศึกษานะครับนี้นะครับ เป็นเกียรติและก็ต้องฝากน้องๆนะครับที่อยู่ณที่นี้นะครับเป็นผู้แทนให้กับ เยาวชนนะครับแล้วก็ บุคลากรนะครับที่เรานะครับมีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเราจะเห็นสังเกตได้จากผู้เสพนะครับมีผู้เสพมากขึ้นแล้วก็ ถ้าเรามองลึกไปกว่านั้นก็คือผู้เสพเนี่ยจะมีอายุน้อยลง เรามาช่วยกันนะครับช่วยกันคิดช่วยกันทำโดยนวคสามสามพัฒนาการเคลื่อนที่สามสามนะครับหรือว่า หันหลังกลับไปสู่ ยุคที่จะต้องมาฟื้นฟูกันใหม่นะครับ
พันให้กับนักเรียนนะครับที่เป็นตัวแทนนะครับ นักเรียนตัวแทนครับหน้าเดิน นะครับ
ลงมา ฟ้าฟ้า
แล้วก็จะ นำผ้าพันคอที่เหลือนะครับ ไปเตรียมไว้เพื่อมอบให้กับ ลูกสีลูกกลุ่มของตัวเองนะครับ
เดี๋ยวมอบแค่นั้นไง
รัฐมนตรีนะครับขอบคุณทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม นะครับที่ ได้ให้โอกาสนะครับกับ นักเรียนของโรงเรียนแม่กุวิทยาคมนะครับได้
วิทยากรนะครับนพกสามสามจะมีปรึกษาได้อาจจะมีมา
ครับชื่อเล่นครู ขอทำความดี ขอทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อแผ่นดินขจัดสิ้นขจัดสิ้นยาเสพติดยาเสพติด
นะครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
ที่
กดไลค์ครับกดไลค์ครับ
มืออย่าตกนะมืออย่าตกนะเดี๋ยวตกก่อน คิดเป็นแรก